ฉันคือปีศาจแห่งท้องทะเลลึกจาก We Swam Too Far in the Ocean ได้เวลาที่พวกฉันจะมาบุกถล่มเกาะแห่งนี้ ไล่จับผู้คนกินเป็นอาหารให้หมดเลย และถ้าอยากรู้ว่าพวกฉันจะเก่งและโหดขนาดไหน ช่วยกดไลค์และกดติดตามให้กับพวกฉันหน่อยนะ แล้วไปดูกันเลย วันนี้ลมเย็นสบายจังเลย พี่เจฟลีมาอยู่ที่ไหนเอ่ยทำไมรู้สึกว่าอากาศดีมากๆเลยนะครับ เอ๊ะ ที่ไหนเอ่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันเหมือนกับปราสาทร้างเลยนะครับ อยู่ที่ไหนวะเนี่ย แล้วตรงนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอยู่ตรงนี้แล้วก็ มีเสือ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมบนเกาะนี้มีเสือเยอะเลยบ้าไปแล้วไอ้เจ้าเสืออย่าอย่ากินฉันนะไอ้เจ้าเสืออย่ากินฉันนะฉันขอร้องอย่าเข้ามาถ้าเข้ามาแล้วก็ฉันจะยิงนี่แน่เออเดี๋ยวเออเจ้าเสือกำลังจะกินผู้คนอย่าไม่เออช่วยด้วยเออสวยแล้วนี่แน่นี่แน่ฉันบอกว่าอย่าเข้ามาไงยิงยิงนี่แน่เอ้ยจะสวยแล้วนี่แน่ยิงอย่าเข้ามานี่แน่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเลยขอเก็บปืนก่อนเลยแล้วกันเฮ้ยบ้าไปแล้วนี่แน่นี่แน่ไอ้เจ้าเสือนี่แน่เอ้ยเดี๋ยวที่นี่คือที่ไหนหรอครับเนี่ยนี่ไงนี่ไงหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้เฮ้ยมันมันจะมาแล้วครับทุกคนนี่นี่อยู่ตรงนี้เลยเฮ้ยเฮ้ยมันกำลังเดินช้าๆอยู่นี่แน่อย่าเข้าไปใกล้มันมานี่แล้วมานี่มันกินผู้คนไปจะหมดแล้วเหลือแค่ฉันกับนายตอนนี้เอ้ยเนี่ยจิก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 เรียบร้อยเดี๋ยวว่าแต่ที่นี่คือที่ไหนหรอครับเนี่ยเฮ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันฉันตื่นขึ้นมาก็อยู่บนเกาะแห่งนี้ซะแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่คือที่ไหนดูเหมือนว่าพวกเราน่าจะถูกจับมาเฮ้ยเกือบจะโดนเจ้าเสือกินเข้าไปแล้วนะเซโอ้โห เจ้าเสือเยอะเลย ดูเหมือนว่าเหลือแค่ฉันกับนายแล้วที่ติดอยู่บนเกาะนรกแห่งนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นฉันตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นใครเลยเห็นแต่ฉันกับนายเฮ้ยบ้าไปแล้ว แสดงว่าน่าจะถูกจับหมาแน่เลยนะครับแล้วทำไมจะต้องมาอยู่ตรงนี้เอ่ยเอ๊ะมาอยู่กับเจ้าเสือนะครับอยู่บนเกาะแห่งนี้เอ๊ะโอ้โหมันน่าจะเป็นปราสาทร้างจริงๆด้วยนะครับใหญ่มากๆเลยนะเนี่ยจะต้องสำรวจเดี๋ยวอะไรเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่านี่แน่ฉันได้กินของมนุษย์ ไม่ฮ่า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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูเหมือนว่ายังมีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างในนี่นะฉันจะเข้าไปฉันจะเข้าไปกินมันเดี๋ยว มันคือเจ้าบอสเดอะบุ๊บมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยฮ่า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 มานี่จะกินแกนะเจ๊ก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 เจ๊ นเรียบร้อยเออไม่นะเฮ้ยคุณตำรวจไม่โอ้ยถูกเจ้าบอสบุ๊บจับกินไปเรียบร้อยว่าแล้วทำไมมันติดอยู่เกาะแห่งนี้มันคือเกาะของปีศาจนี่นามันมาเรื่อยๆเลยโอ้ยพี่เจฟลีจะต้องรีบหาทางออกจากเกาะแห่งนี้ด่วนเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องไปตรงไหนเอ่ยเอ๊ะตรงนี้เป็นเกาะแล้วก็มีน้ำทะเลนะครับจะต้องสำรวจด่วนเลย
เฮ้พวกเรามีมนุษย์หลงเข้ามาให้กับพวกเราได้กินแล้วมันกำลังอยู่บนเกาะแห่งนี้ได้เวลาขึ้นไปจับเจ้ามนุษย์กินเป็นอาหารแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไมข้างในนี้พี่เจฟลีไม่เจออะไรสักอย่างเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวเอ๊ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมมันมันมันมาเยอะขนาดนี้มันคือเจ้าปีศาจท้องทะเลลึกนี่นาจาก We Swam Too Far in the Ocean ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้สวยแล้วดูเหมือนว่าพี่เจฟลีมาติดอยู่บนเกาะของปีศาจท้องทะเลลึก
นั่นไงเจอมันแล้วไปจับกินมันเป็นอาหารได้เลย
เออสวยแล้วมันกำลังเดินมาเออไปทางไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยตรงนี้ก็มีโอ้โหตอนนี้ดูเหมือนว่ามันได้ล้อมเกาะแห่งนี้มันกำลังขึ้นมา
ฮ่าฮ่ามันนี่ฉันจะกินแก
นี่แน่เอ้ยทำไมมันไม่เป็นไรเอ่ยเออสวยแล้ว ยิงมันไม่เป็นไรเลยครับ
แกจะต้องเป็นอาหารของพวกฉัน
นี่แน่จริงจริงโอ้โอ้ได้ไงโดนแล้ว สวยแล้วครับทุกคนแต่ว่า
มันอยู่ตรงนี้
เออเดี๋ยวส่วนตรงนี้พี่เจฟลีเหมือนเจอเครื่องบินเอ้ยเจอเครื่องบินแล้วครับทุกคนอยู่ตรงนี้เลย
จะหนีไปไหนพวกเรา
เอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
ไปกินมันไปกินมันเป็นอาหาร ไอ้เจ้ามนุษย์มันกำลังจะหนีไปแล้วพวกเราอย่าให้มันหนีไปได้ไปไล่จับกินมันให้ได้อาหารของพวกเรา
เจอเครื่องบินอยู่ตรงนี้สวยแล้วนะครับโอ้โห มันมาเยอะเลยนะครับโอ้โหมาไปกองทัพเลยอะไรไงเครื่องบินเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
ฉันเจอฉันเจอเจ้ามนุษย์อยู่ตรงนี้
เออเดี๋ยวใครวะเนี่ยเอ้ยเอ้ย
มาเน่
นี่แน่จริงนี่แน่จริงจริง
มามา
เออเดี๋ยวเอ้ยคือใครอีกวะเนี่ยเมื่อกี้มันเหมือนกับปลาหมึกเลยโอ้ยที่นี่คือเกาะอันตรายของจริงครับพี่เจฟลีสามารถขับเครื่องบินได้นะครับทุกคน
แกจะหนีไปไหนพวกเราอย่าให้มันหนีไปได้ไปตามล่ากินมัน
นี่แน่จริงโอ้ยมันมาแล้วโคตรเยอะเลยนะครับดูเหมือนว่ามันได้ล้อมเกาะแห่งนี้โอ้เป็นสิบสิบตัวเลย มันกำลังตามหาพี่เจฟลีอยู่
มันกำลังจะหนีไปแล้วพวกเราไม่ไอ้เจ้ามนุษย์
โอ้ยมันได้มาบุกถล่มเกาะแห่งนี้แล้วโอเคครับรีบหนีออกจากเกาะแห่งนี้ด่วนเลยนะครับ
ไม่นะมันหนีไปแล้วพวกเราว่ายน้ำตามล่ามันไปเดี๋ยวนี้อย่าให้มันหนีไปได้ลงว่ายน้ำตามล่าไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับคุณพี่เจฟลีเนี่ยเอ้ยไม่ โอ้โหเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเครื่องบินพี่เจฟลีอยู่ๆก็ขัดข้องครับสวยแล้วเดี๋ยวเร็วมาโผล่ที่ไหนเอ่ยตอนนี้หวังว่ามันจะตามมาไม่ทันนะครับเจ้าปีศาจท้องทะเลลึกตัวใหม่โอ้ยเครื่องบินพี่เจฟลีโอ้ยพังเสียหายอยู่ตรงนี้เลย
เฮ้พวกเรานั่นมันเครื่องบินนี่นะเครื่องบินของใครวะเนี่ยมันมาตกอยู่ที่หมู่บ้านของพวกเราเอ๊ะงั้นพวกเราเข้าไปปล้นดีกว่าไม่ต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือกับมันเข้าไปปล้นได้เลย
พี่เจฟลีมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้เอ๊ะมีหมู่บ้านนี่นะ ตรงนี้มีหมู่บ้านอยู่ที่ภูเขาด้วยนะครับทุกคนจะต้องมีผู้คนแน่เลยเอ้ยนี่ไงได้เจอแล้ว
อ๋อพวกเรานี่แน่ยิงหมาทาเข้าไป
เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
นี่แน่ยิงพวกเราอย่าให้มันรอดไปได้เอ้ยนี่เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยด้านหลังด้านหลังของพวกเรามีอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยแน่จริงจริงใครวะเนี่ยนี่แน่โอ้โหเอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ทหารนี่นะใครก็ไม่รู้ครับ
นี่แน่หาจะหนีไปไหนมานี่นี่แน่พวกเราเข้าไปปล้นมัน
นี่แน่จริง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 
น้อยแน่แกบังอาจนี่แน่บังอาจเพื่อนของจานเฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วเนี่ยจริงจริงเอ้ยนี่แน่จริงจริงโอ้โหเยอะมากๆครับทุกคนเฮ้ยใครวะเนี่ย
นี่แน่เฮ้ยบังอาจมาทำเพื่อนของฉัน
นี่แน่ โอ้ยน่าจะเป็นพวกโจรแน่เลย
เฮ้ยนี่แน่พวกเรายิงมันระเบิดไปกิน
นี่แน่จริงจริง
น้อยแน่บังอาจแต่เพื่อนของฉัน
โอ้ยสวยแล้วใครก็ไม่รู้ครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยว เสียงอะไรเอ่ย เหมือนพี่เจฟได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหมดหรือยังวะเนี่ย หมดแล้วครับทุกคน พวกนี้น่าจะเป็นพวกโจรแน่เลยตรงนี้เป็นหมู่บ้านนี่นาพี่จะได้ยินเสียงอะไรเอ่ยเออเออเดี๋ยวเฮ้ยเออเดี๋ยวมันคือเจ้าเอลแกนมาจากฮักกี้วอมโอ้โหตัวของมันยาวมาก
ๆอ่าฉันเจอแล้วเจ้ามนุษย์อยู่ตรงนี้เจ้ามนุษย์ฉันหิว
นี่แหละจริงจริงจริงเรียบร้อยบ้าไปแล้วเจอปีศาจอีกแล้วครับทุกคนหมู่บ้านที่อยู่ในป่าแห่งนี้ก็มีปีศาจเยอะเหมือนกันโอ้ยน่าจะเป็นหมู่บ้านของพวกโจรแน่เลยนะครับรีบหนีกันดีกว่า
เอ๊ะนั่นมันตัวอะไรนะพวกเรามีใครเคยเห็นบ้างตัวอะไรก็ไม่รู้เยอะมากๆเลยแถมตัวของมันก็ตัวใหญ่ด้วยแล้วทำไมมันมาอยู่ในหมู่บ้านของพวกเราได้ละเนี่ย ฉันได้ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรมายังเกาะแห่งนี้แล้วและฉันก็ได้เจอกับพวกมนุษย์ที่อยู่บนเกาะแห่งนี้จำนวนเยอะเลยดูเหมือนว่าไอ้เจ้ามนุษย์คนนั้นจะต้องมาหลบอยู่ในเกาะแห่งนี้พวกเราไปตามล่าจับมนุษย์ทุกๆคนอยู่บนเกาะแห่งนี้กินเป็นอาหารได้เลย
รีบหนีด่วนเลยนะครับจะต้องไปหาความช่วยเหลือจากที่ไหนเอ่ยเฮ้ยทีเดียว ทำไมมันดูคุ้นๆเออเดี๋ยวมันมาตกนี้แล้วนี่นะมันอยู่ตกนี้เลยเฮ้ยพวกเรามันกำลังเดินมาแล้วอ่ะตัวอะไรก็ไม่รู้ใหญ่มากๆโอ้โหมันมาถึงตรงนี้แล้วครับเฮ้ยมันมาแล้วพวกเราเฮ้ยจะอย่าอย่าเข้ามาหานี่แน่ฉันจะไล่จับทุกๆคนกินเป็นอาหาร
โอ้ยมันมากันเยอะเลยนี่แหละจริงจริงจริง
เฮ้ยเจอแล้วไอ้เจ้ามนุษย์มันอยู่ตรงนี้นี่นะจริงด้วยเออเออเออไม่โอ้โห อยู่ตรงนี้กันเพียบเลยหนีไปด่วนเลยนี่แหละจริงจริงจริงโอ้โหเนี่ยจริงจริง เดี๋ยวนะอุจัดการมันยากมากเลยนะครับทุกคนมันตัวใหญ่เกินรีบหนีไปทางนี้ดีกว่านะครับโอ้โหมันตามพี่เจฟลีหมาแน่เลย
จับผู้คนที่อยู่บนเกาะแห่งนี้กินให้หมดเลยพวกเราอย่าให้พวกมนุษย์หลงเหลือไปได้พวกมนุษย์จะต้องเป็นอาหารของพวกเราเท่านั้นบุกถล่มเกาะแห่งนี้
มันเกิดอะไรขึ้นกับเกาะแห่งนี้วะเนี่ยทำไมมีตัวแปลกๆเต็มไปหมดเลยแถมตัวขนาดใหญ่ด้วยบ้าไปแล้วมันมาแต่ไหนกันเฮ้ยพวกเราฉันว่าเตรียมกำลังที่จะจัดการมันได้เลย ต้องไปทางไหนเอ่ยมีแต่ป่าไม้เต็มไปหมดเลยเออเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวจะตกนี่ก็มีทำไมมันเยอะขนาดนี้พวกเรามันมาแล้วยิงมาเอ้ยเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวด้านบนเหมือนมีผู้คนเลยนะครับ
ไม่มันตัวอะไรวะเนี่ยนี่แน่ยิงมัน
เอ้ยเดี๋ยว มันมีหุ่นยนต์ออมนิดอยฮักกี้บอมด้วย
บ้าไปแล้วที่เกาะแห่งนี้อันตรายที่สุดไปเลยเออตัวอะไรบ้างวันนี้
โอ้ยเฮ้ยมาแล้วเนี่ยจริงจริงโอ้ยมาเป็นอีกสิบสิบตัวเลยครับทุกคนเฮ้ยมันมาจากไหนบ้างวะเนี่ย
เออนี่แน่เอ้ยมันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวมันมากันเพียบเลยพวกเราจะการมา
เนี่ยจริงจริงโอ้ยจริงจริงจริงเอ้ยนี่แน่เนี่ยโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
พวกมนุษย์จะต้องเป็นอาหารของพวกฉันไปไล่จับพวกมันกินให้หมดบ้าไปแล้วมันมาแล้วเรายิงมันยิงมัน
โอ้นี่แน่โอ้ยเดี๋ยวอยู่ไม่ได้แล้วครับทุกคนรีบหนีด่วนเลย
ยังเหลือเจ้ามนุษย์อีกหนึ่งคนที่มันยังหนีไปได้ ไปตามล่ากินมัน อย่าให้มันหนีไปได้ ที่เกาะแห่งนี้จะต้องเป็นอาหารของเราทั้งหมดเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เลยนะครับโอ้โหจะต้องหนีไปทางไหนเอ่ยมันได้บุกถล่มเกาะแห่งนี้กันไปหมดแล้วเออเดี๋ยวข้างล่างก็มีเอ้ยมันตามมาแล้วโอ้โหเต็มไปหมดเลยโอ้ยเดี๋ยวพี่จะไปจัดการมันไม่ไหวครับจะต้องรีบหนีจากที่นี่ด่วนนี่คืออะไรเอ่ย เหมือนกับเครื่องบินเลยนะครับขับได้ไหม สามารถขับได้โอเค
เฮ้ยมันจะหนีไปแล้วพวกเราอย่าให้มันหนีไปได้
โอ้โหตอนนี้พวกมันมากันเป็นร้อยๆตัวเลยเต็มเกาะนี้ไปหมดเลยครับอะไรวะเนี่ยเอ้ยจี
มันจะหนีไปแล้วพวกเรา
โอ้โห มันมาโผล่ที่เกาะแห่งนี้เพียบเลยนะครับอย่าบอกนะว่าพวกมันว่ายน้ำตามพี่เจฟลีมายังเกาะแห่งนี้โอ้ยเต็มไปหมดเลยเป็นเกาะที่อันตรายมากๆเลยนะครับอยู่บนเกาะแห่งนี้ไม่ได้แล้วรีบหนีด่วน